ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยความเดือดร้อนของราษฎรที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้สภากาชาดไทยนำไปใช้กิจการครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทย เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัย
ดีใจมาก ดีใจจนแบบขนลุกไปทั้งตัวค่ะ คือขอขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
โดยผ่านมาทางสภากาชาด
จ้ะ ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างที่ทางเสด็จสั่งแล้วก็ตั้งครัวและเอาอาหารมาแจกโดยผ่านสภากาชาด
ก็รู้สึกขอบคุณรู้สึกดีที่ว่ายังได้จัดมาถึงพวกเราผู้ที่เดือดร้อน ก็ขอขอบคุณทุกๆคนและทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามาถึงตรงจุดนี้นะคะ ขอบคุณแทนทุกๆคนประชาชนที่อยู่ที่นี่ค่ะ ขอบคุณมาก
โดยมีนายแผน วรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานเปิดครัวสภากาชาดไทย พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทย ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ณ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาหนองแค อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอกาสนี้นายแผน วรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทย ได้ลงไปสำรวจความเสียหายในพื้นที่ พร้อมนำอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานจากครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทย ไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัย รวมไปถึงพระภิกษุสงฆ์ ตลอดจนแพทย์ผู้ปฏิบัติงานในบริเวณวัดชูจิตธรรมาราม ในมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วตอนน้ำท่วมนี่เป็นยังไงบ้างที่บ้านเป็นยังไงแค่ไหน
ค่ะ ที่บ้านก็มิดดิ่งเลย
มิดดินเลย
จ้ะ
มันมายังไงคะยายเล่าให้ฟัง
โอ้โหมาคืนเดียว ทีแรกมานิดนิดหนักๆขึ้นโอ้โหคืนเดียวมิดหัวฉันเลยเนี่ย
แล้วยายที่บ้าน